โรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนชุมชนหนองเรือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 บริหารงานโดย นายพัฒนาอำเท้า ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองเรือ รองผู้อำนวยการ นางทับทิมผานาค นายกายราชปุริสาร จัดการเรียนการสอนในระดับอนุบาลถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนจำนวน 1,021 คน บุคลากรครูจำนวน 44 คน โรงเรียนชุมชนหนองเรือเข้าร่วมโครงการคุณธรรมสพฐของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ปีการศึกษา 2560 รับการประเมินเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว จากทีม RT เมื่อ 2 กรกฎาคม 2561 และประกาศยกระดับ 2 ดาว โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 เมื่อ 21 ตุลาคม 2563 จากนั้นได้สมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ในปีการศึกษา 2564 โดยได้จัดทำรายงานและจัดกิจกรรมครบถ้วนต่อเนื่อง มีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาคุณธรรม อัตลักษณ์ มีวินัย พอเพียง รับผิดชอบ จิตอาสา ตลอดจนมีรูปแบบในการพัฒนาคุณธรรม โรงเรียนคุณธรรมสพฐด้วยรูปแบบการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ Seven Step Moral School Model และโมเดลรูปแบบการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนของสภานักเรียนด้วยรูปแบบเรือโมเดล มีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม นิเทศ กำกับ ติดตาม ได้เผยแพร่เป็นแผ่นพับและวารสารผ่านเครือข่ายออนไลน์ เว็บไซต์โรงเรียน Facebook โรงเรียนชุมชนหนองเรือ และเพจสภานักเรียน โรงเรียนชุมชนหนองเรือ เป็นต้น มีการจัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมนักเรียน กิจกรรมค่ายผู้นำนักเรียน ค่ายนักเรียนแกนนำโรงเรียนคุณธรรมสพฐมีเครือข่ายคุณธรรมกับโรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 โดยมีกลุ่มชุมนุมนักเรียน อาทิ ชุมนุมผู้นำนักเรียนขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมกับสภานักเรียนโรงเรียนบ้านว่า โรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์โรงเรียนต่างๆในศูนย์เครือข่ายหนองเรือภูเมง โรงเรียนหนองเรือวิทยา และเครือข่ายต้นแบบสภานักเรียนทั่วประเทศ มีกิจกรรมพัฒนาคุณธรรม ด้วยกิจกรรมโครงงานชั้นเรียน เพื่อพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์ ลดพฤติกรรมเชิงลบ เพิ่มพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ครอบคลุมทุกระดับชั้น ทุกห้องเรียนมีการประเมินระดับคุณธรรม ด้วยการจัดกิจกรรมประกวดโครงงานคุณธรรมระดับชั้นอีกด้วย อาทิ โครงงานปณิธานทำความดี ทำความดีเริ่มได้ที่ใจเรา โครงงานหนูน้อยพอเพียง โครงงานจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน เป็นต้น พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ด้านการมีวินัย ผู้บริหารตรงต่อเวลา ครูเข้าสอนตรงเวลา นักเรียนมาโรงเรียนตามเวลาที่กำหนด พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ด้านความพอเพียง ผู้บริหารมีการวางแผนทำงานอย่างเป็นระบบ ครูใช้ทรัพยากรของโรงเรียนอย่างคุ้มค่า ปิดน้ำ ปิดไฟ ปิดพัดลม เมื่อเลิกใช้ นักเรียนใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่า มีการเก็บออมเงิน พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ด้านความรับผิดชอบ ผู้บริหารตรงต่อเวลา ครูรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นักเรียนเข้าเรียนสม่ำเสมอ เข้าเรียนตรงเวลา ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ด้านการมีจิตอาสา ผู้บริหาร เสียสละแบ่งปันต่อนักเรียนและเพื่อนร่วมงาน ครูช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานด้วยความเต็มใจ นักเรียนช่วยกิจกรรมของทางโรงเรียน ผลงานด้านคุณธรรม ผู้บริหาร นายพัฒนาอำเท้า ได้รับรางวัลครุสดุดี คณะครูได้รับรางวัลครุสดุดี ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข และรางวัลครูผู้สอนโครงงานคุณธรรม ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 จำนวน 5 คน นางสุดารัตน์จิตจันทร์ นางเกศมณีราปะ ร่วมเป็นเครือข่ายพัฒนาคุณธรรม และเป็นวิทยากรด้านคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 นักเรียนปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับหนึ่ง การแข่งขันโครงงานคุณธรรม จริยธรรม มูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน 3 คน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมสภานักเรียน จำนวน 10 คน รางวัลเหรียญทองการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 จำนวน 5 คน ปีการศึกษา 2563 ได้รับเกียรติบัตรรางวัลโครงงานปณิธานความดี สพฐ จำนวน 10 คน รางวัลโครงงานปณิธานความดี ระดับโรงเรียนจำนวน 100 คน ปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลชนะเลิศประกวดการแข่งขัน ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศของสภานักเรียน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 5 คน โรงเรียนชุมชนหนองเรือ มีการดำเนินงานและขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามหลักเกณฑ์คุณภาพระดับ 3 ดาว 16 รายการครบถ้วน ก่อให้เกิดการสร้างคนดีให้ชาติบ้านเมือง ส่งผลให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน เป็นคนดี ร่วมพัฒนาประเทศ นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกเพิ่มขึ้น มีวินัย พอเพียง จิตอาสา และรับผิดชอบ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐมากกว่าร้อยละ 90 นักเรียน ครู ผู้บริหาร มีคุณธรรม มีวินัย พอเพียง จิตอาสา และรับผิดชอบมากกว่าร้อยละ 80 นักเรียนเป็นนักเรียนดีของบ้านเมือง ครูเป็นครูดีของห้องเรียน ผู้บริหารเป็นผู้บริหารดีของโรงเรียน โรงเรียนเป็นโรงเรียนดีของชุมชน ตลอดไป